นะเรามาต่อเลยแล้วกัน
ควยดีเลย
น่าอ่ะ
อ่า
เอ๊ะอ๋อโอเค เออ
นี่ยังไม่ได้กดนะเนี่ย
กดแล้ว
ไม่สีเหลืองอ่ะก็ที่กูเห็นอ่ะ
นี่ครับอ่าได้ได้หาอะไรมาอ่านี้ตัวประกันทั้งหลายแหล่กับเกาะนะ
ชิตอกมันได้ยินกูไหมเนี่ย
มันพูดว่าอะไรวะ
เอ้ย
พูดว่าอะไรจ๊ะ
บอกว่าตัวเลขเป็นสีเหลือง
มันสีแดงแล้ว นี่
เฮ้ยมันดีเลยวะ
คุยกันน่ารำคาญจริงเลยครับผม ไหนอ่าดีเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าแล้วก็อ่าเป็นไง
โอเค
โอเคไปเลยครับ นี่ฮะ
งอเมาออกไปด้วย
เก เกสีม่วงไอสัตว์เอ้ยตรงนี้คุยกัน
ไอ้เหี้ยเมากูนี่มา
คุยกันนานอีกแล้วนะครับผม จงใช้พลังนิ้วที่มี เอ้าไอ้เหี้ยกด enter ทีเดียวมันก็ข้ามเลยนี่ว่า
โง่ไง
เฉดแม่ นี่บางคนอาจจะงงนะครับมันทำไมมันเป็นสีแดงเนี่ย คือ
ก็เอาไปสีแดงคือห้ามไงกูรู้
ก็ลืมไปแล้วเหมือนกันว่าทำไมมันสีแดงมันจะมีอะไรแตกต่างไปจากเดิมนะครับก็ ช่างมันเถอะ ไปด่านต่อไปเลยเราต้องไปด่าน นี่เลยพิพิธภัณฑ์ สัตว์น้อยน่ารัก อ๋อ นี่นะมันเป็นตัว แมลงกุจิเหรอวะที่มันกินขี้ไปกินขี้มา นี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละ
กาวแซนด์วิช
อืม
มาแล้วเนี่ย
เวดี มันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ดีนะครับไม่ต้องซื้อตั๋วกูเข้ามาอยู่ข้างในแล้ว
จะพันพ่องซื้อตัว
นี่ ต้องเดินเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ ด่านนี้มีวิธีเอาชนะง่ายๆคือ เอ๊ะมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนพลังได้ไงโอ้เปลี่ยนอย่างนี้นี่เอง แล้วกดใช้พลังไงวะ อืม
กดคลิกเมาส์ขวา
อืมเหรอ มั่วเหี้ย อืม อืมไม่ใช่นะ โอ้อ้าวเหี้ยเหี้ยแล้ว
กด เป็นเฮียเนี่ยอยู่ดีก็เป็นอะไรเนี่ย
เสือกไปใช้ท่าสุดยอดนะครับผมไม่ต้องตกใจ
แล้วไอ้สีแถบสีแดงคืออะไรวะ
หืม
แถบสีแดงคือควยอะไร
แถบสีแดงสีแดง
ข้างบนสามเจ็ดอะ
ฮะเราไม่มีนะอ๋อข้างบนสามเจ็ดเหรอมันคือท่าพลังพิเศษไงดูมันเปลี่ยนสีได้ ตอนนี้รู้แค่เปลี่ยนสีในเฮียเอ้ยเดี๋ยวขอไล่ขอไล่ตัวกัน อืมมันกดปุ่มอะไรเนาะ ถ้ากดดีมันก็ไม่ใช่
ไฟ กดปุ่มไฟ
ไฟ ปุ่มเฮียปุ่มไฟ
ปุ่มบนซ้ายมึงอะ
โอ้
ไอ้ควายเอ้ย
นี่ใส่แท็ก
ปุ่มไฟล์ดิสัส
ฮะปุ่มอะไร
ปุ่มไฟล์อ่ะ บนซ้ายในหน้าจออ่ะ ไฟล์ Quick Save Debug อ่ะ
ทุยนึกว่าอะไร
Configuration
configuration อีกแล้ว อ๋อแล้วเราก็ไปเออใช่
ควายโง่
อะไรเนี่ย ต้องปรับใหม่ไหมเนี่ย
ถูกต้อง
ใช้ท่าพิเศษนะ D X D X C Z
D X C Z โอเค D X C Z กูจำได้ กูจำให้
กูไม่เห็นมันจะใช้เหี้ยอะไรเลย อ่ะโอเค นี่
ช่างแม่งเหอะ ไปต่อเหอะเร็วๆ
D X C Z ไม่ได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอไป
มึง Q W E R T W
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปหาคำตอบก่อนแป๊บหนึ่งครับเอาแล้วครับได้แล้วครับผม นี่นะเราจะมีพลังจากบอสตัวแรกนะ โอเค ต้องไปกดเปลี่ยน อู้อู้อ่ะต้องไปกดเปลี่ยนเออเออเออนะกดเปลี่ยนแล้วกันอ่ะเออนั่นแหละ กดเปลี่ยนตั้งนาน แล้วก็ได้แล้ว แล้วเราก็อุ๊ยอุ๊ยฟอก เราช่วยเขาทันนะครับ เรานี่มัน นี่นะถ้าแมงป่องถ้าชาร์จเต็มมันจะเป็นอย่างนี้อืมคุยอะไรกันวะ อืม มาถึงเราก็เลือดเดือแค่นี้นะครับ เป็นอะไรที่สุดยอด นี่นะถ้าเกิดชาร์จไม่เต็มก็ ยิงได้อย่างนี้เลยวู้ฮู้ เป็นท่าที่จำเป็นมาก ของด่านด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้ครับ
มาแล้ว มาแล้ว
เออดีละ กูได้แล้วเว้ย รำคาญจริงแม่งต้องเข้าออกเข้าออกเนี่ย
ใช้ท่าดิ ไม่เห็นเมื่อกี้
ใจเย็นเดี๋ยวขอปรับอีกรอบนะ เมื่อกี้มันคืออะไรวะอันนี้มันคือ x อันนี้คือ c โอเค apply โอเค โอเค นี่ครับท่ามใช้อย่างนี้อู้หู นี่แล้วเก็บดีๆให้ ให้ได้อ่า นี่แล้วเราก็ช่วยเขาไอตัวไนท์แมร์ภาคนี้ก็ไม่ได้มีเหี้ยอะไรก็อย่างที่พูดเลยครับมันจะมีดีๆนะ แล้วก็มันมีความสามารถก็คือทำให้ตัวประกันเราไปเป็นฝ่ายตัวเหี้ยได้เหี้ยมึงแม่งเหี้ยจริงๆครับ เหี้ย เราจะตายแล้วเป็นเพราะ Xtreme อ่า โอ้โหเริ่มตรงนี้เลยเหรอ แม่ง ไม่เป็นไรครับ Xtreme ทำร้ายเรา วู้ฮู้ โอ้เย่
เป็นเหี้ยเนี่ยทำไมต้องงึกงึกงึกสั่นอะไร
ไปเว้ย เหี้ยเป็น normal นี่โดนนี่ก็ตายแล้วเนี่ยแม่ง โคตรขี้โกงเลย ตายไปดิมึงอ่ะ อี ตาย อืมการโจมตีของไอ้เดๆมันจะมีอยู่สองอย่างนะครับ คืออืมโอ้โอ้ โอ้ คือเดินมาชนเอ๊ะ นั่นเขาเรียกการโจมตีเหรอวะ เดินมาชนนะ แล้วกูตายแก เดินมาชนแล้วก็มียิงพลังดุ๋งดิ่งสามที แล้วก็มีวาร์ปลงไปที่พื้นแล้วก็วาร์ปมาชนเราแบบกวนส้นตีนนะครับ โอเค นี่ โอ้โหชักไม่ไหวแล้วเนี่ย
แป๊บ
ดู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  ดูดูดู ข้ามีอุ๊นี่ไงโอ้ วาร์ปนะครับผม นี่ไงวาร์ปกันมันเลยทีเดียวเชียว เอ้าแล้วกูไปไงเนี่ยโอ้โหเกม นี่ กูรู้มึงอ่ะ อ่าพอถึงจุดนี้แล้วไปไม่รอดนะครับผมเกมมันทำเหี้ยอะไรของมันเนี่ย เราก็ต้องตายใหม่นะครับนะ
ไหนวะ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 
ไหนวะอะไรวะตายอีกแล้วเนี่ย อี
เหลือชีวิตหกไม่เป็นไรฮะ
ทำไร
เหลืองเยอะ
เกลียดขี้หน้าไอ้เหี้ยพวกนี้ว่ะด่านนี้แม่งเยอะที่สุดละ เย้คราวนี้เราก็ไปรอดแล้วครับ เพราะมันจะมีที่ยืนอ่า อ้าวแล้วตรงนี้ไปไงอะ ว้ายอุ้ยรอดชีวิตชีวิตต้องสู้ อืมพอทำลายเสร็จเราก็จะออกจากห้วงห้วงแห่งความตายได้นะครับ
ไอ้สีเขียวสีฟ้าต่างกันไงวะ
แล้วเราก็ชาร์จ สีเขียวสีฟ้าเฮียเลยวะ พลังเหรอ
ชุดมึงอะ
อ๋อก็สีเขียวก็มีพลังจากบอสตัวแรกอะเอ้า เสือกยิงไม่ถึงไอ้เคี้ยคนไร้ความสามารถเลย เอาเอากะจังหวะอ่ะ เอา เอาไงกูเนี่ย
ใจเย็น
โอ้โห มากไป มากไป จะตายแล้วนะครับมันเป็นวิถีของลูกผู้ชายจริงๆ
ใจ ใจเย็น
เขาไม่อยากเข้าตรงนั้นใหม่แล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูได้แล้วเว้ยโอ้ รอดมาได้แล้วครับอ่าได้เลือดเต็มเปี่ยม
เต็มตรงไหนวะ
ก็ก็ยังดีไอ้เหี้ย อ่า แล้วพลังแห่งแมลงปอเราก็หมดแล้วนะครับ น่าเศร้าเหี้ย ตัวกันโอ้โอ้ตัวกัน นี่ครับอาอาจจะมีทางลับนะครับอุ้ยไม่มีเหี้ย
แตง
ครวย พลังแห่งแมงปอเราหมดแล้วนะครับ
อันนี้ทางลัดเนี่ย
นี่ครับอาจจะมีไม่มีนะครับผม อ้าวแมงปอก็ใช้ไม่ได้หีบ้านนี่นะเขาว้ามานะครับ เป็นวิธีที่
เขียน
ห่วยมากนะครับผม อ้าวอ๋อโอ้โห บานเลย เชี่ยตัวตัวกูได้อือหือ ต้องสู้ชีวิตเข้าไปอืมชน โอ้โห บอกแล้ว น่ะวาร์ปหายไปแล้วครับอืมพ่อม โอเคเดี๋ยวเราจะได้เข้ามาให้พวกท่านดูอีกเฮ้ย มึงไม่ได้ฆ่ากู กูฆ่าเอง
<laughs> สมศักดิ์ศรี
แค่นี้มันน้อยไป ไอ้น้อง เราจะได้หลอดพลังเต็มเปี่ยมมาครับผม ช้าจนอืมปลดปล่อยไปเลยแล้วก็พุ่ง พุ่งไปพร้อมกับความมั่นใจสูงสูงสุดเลยนะครับอ่านี่เอาชาร์จหมดเฮีย ชาร์จใหม่ชาร์จใหม่ใจเย็นดิอืม เนี่ยตรงนี้อืมเราก็ อ่า พุ่งกันอย่างสนุกสนานเลยนะ โอ้โห โอ้เราเจอหัวใจนะครับ อ่าอยู่ดีก็เจอโชคดีจริงๆคือหัวใจนี่ทุกด่านมีนะครับพอเก็บแล้วหลอดเลือดเราจะยาวขึ้นทำให้เราสู้กับไอ้พวกขี้โกงเหล่านี้ได้นานขึ้นนะครับ อืมโอเค ทำไมมันยากอย่างนี้มาอีก อุ้ย อี อุ้ย
ไอ้เหี้ยนี่แก
ได้โปรดอย่าหันหน้าออกไปจากฉันคุยเหอะเออชนได้ครับโอ้โห ใจเราต้องสู้ครับ
เลือดมึงเหลือแค่นั้นวะ
โอ้โหตรงนี้มันอะไรที่สุดยอดนะครับ โอ้ เสียดายว่ะเฮียตรงนี้เราอาจได้เจอ เสื้อเกราะเลยนะครับตรงนี้ จะลองดูแล้วกัน เอ้า ถึงได้บอกว่าพวกมึงเป็นขี้โกง
<laughs>
แม่งหมาหมูชัดๆเฮ้อ ไอเกาะที่เราใส่นี่มันก็เหมือนถึกนะครับมันก็ไม่ได้ถึกเพิ่มเลยนี่ถ้าเกิดเราเอาแบบไม่ใส่เกาะมานี่มันก็ ขี้บานกันเลยทีเดียว มึงอ่ะมันดวนดวนอืมอย่า ไปกันเลยครับ นี่ตรงนี้นะอืม เมื่อกี้ทำทำไปเยอะทำไปเยอะ วาร์ปหายอ่ะอ๋อ นี่ โอ้ตัวกันนะครับอืม เขาเป็นคนดี โอเคเรามาถึงตรงนี้แล้วอืม ตัวกันอีกแล้ว Damn it ไม่เป็นไร เราทำเพื่อตัวประกัน บางคนอาจจะด่าผมอยู่ในใจครับเออมึงบ้าแล้วเนี่ยมึงตาย
ไอ้ที่มึงเอาไปตัดได้มึงเอามึงเอาตัดฉากที่มึงไม่ผ่านอะแล้วมึงก็ข้ามไปเลย
มึง มึง เฮ้ย ในคลิปผมไม่มีเออแบบการตัดครับมีแต่ความจริงล้วนๆนี่ครับ
<laughs> จะไม่ก็ด่าไอ้เหี้ยคลิปแม่งยาวเกินสัตว์ไร้สาระที่ผายไม่มีเหี้ยเลย
อ๋อ อย่างนั้นก็ขอดูเอ้าเหี้ย <laughs> อะไรวะเนี่ยอย่างนั้นเอออย่างนั้นก็ขอพิจารณาก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดมันยาวเกินนะอืม อย่างมากมันต้องเออประมาณสิบห้าทีอ่ะอ่าก็กำลังดี
นี่สิบกว่านาทีอะ
แต่แต่ที่จริงผมไม่ได้ผิดนะเนี่ย
สิบสี่
คนเล่นไม่ได้ผิดเลยครับ เกมผิดอ่ะดูดิ Expert นี่เหี้ยมากครับ
อีกทีม
เออ Extreme หรือ Expert วะเออ Extreme เหี้ยแล้วโอ้โหดูทาง โอ้ยพอมึงโอ้ เมื่อกี้เราอยู่ในสภาวะตัวขาวนะครับผมเลยรอดชีวิตมาได้จากการเหยียบน้ำโว้ยเอ้ย มาดิมามามา อีห่า นี่ยิงยิง มันมีอะไรวะทำไม มันไม่ยอมเข้าวาร์ปกันอ๋อเมื่อกี้มันเป็นวาร์ปไปไปสู่ดินแดนสวรรค์นะครับผม คือมันจะมีบอสลับอยู่ครับเออเราก็เข้าไปดวลกับมันได้
มีทางลับอยู่เหี้ยข้างล่าง
ไม่จริงเงี้ยไม่จริงเออเยลลี่ อ๋อตรงนี้ไม่มีเกาะดีกว่า ถ้าเกิดใครอยากได้เกาะก็เดี๋ยวมากันใหม่กันครับเออ เชดอุเดี๋ยวอีนกมันจะบินมาหาอีนกอีนก ตรงนี้ครับมันเป็นอะไรที่เหี้ยมากครับให้เราไปเกาะไปเกาะอย่างนี้โอ้ fuck damn it นะครับ คือ กูตายแน่เลยครับ นี่ครับเอาหน้าไปชนกับมันอย่างนี้โอ้ไม่ไหว โอ้เราอาจมีทางรอดเอาละ อืม
เหี้ยเรื่องมันอยู่แค่นี้ทุกทีเลยไอ้สัส
สุดท้าย สุดท้ายลูกผู้ชายก็ชนะได้นะครับ เอาละบอสมันจะแพ้เอ้ยชาร์จทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเปลืองไงห่า โอ้แย่เลย อ่า
วอร์นิ่งอ่ะ <laughs> เปิดเสียงดิ
ไม่เอาเหี้ยแม่งแหลกด้วยอ่าแล้วมันจะกิ้งขี้มาหาเรานะครับ เอ้ย มึงกิ้งขี้ทำไมเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ยไอ้สัส อ๋อไอ้เหี้ยงานอดิเรกกูอะมึงจะทำไมอ่ะ หรือมึงจะเอาเอ้ย สัสเอ้ยมึงพูดอย่างนี้ก็ได้ เออมึงก็มาเลย อ่า อีมึงพูดอย่างนี้นะครับผม อ้าวเหี้ยมึงกิ้งหลบทำเหี้ยโอ้ fuck อ่านะครับเห็นอุ้ย เหี้ย ทำตัวอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ยิงให้แตกแล้วแบกกลับบ้านเลยนะครับผมอ่าเห็นไหม อุ้ย อ่า ขี้โกงชิบหายเลยครับ โอ้โหไอ้เชี่ยไม่ต้องให้กูโตเลยแล้วกันนี่ฮะ เออ อ่าไม่เป็นไรครับเราจะเริ่มกันใหม่นะ
อันนี้เริ่มใหม่อ่ะ
ไป ดูครับอ่า ก็เนี่ยเราก็แนะนำกันตลอดนะครับว่า อย่าเล่น Expert เลย
อีกทีม
มัน มันฉีหมามากเออสรุป Extreme Expert วะเนี่ย
อีกทีม
โอ้นั่นแหละครับอืม อืมอืมฉีหมาไอฉีหมาไปไกลเลย
เฮียต๊อกคนดูยี่สิบสามวิวแล้ว
เอ้ยอืมเป็นเพราะความพยายามของเรานะครับดูครับ กิ้งกิ้งขี้แตก โหกิ้งไปกิ้งมาครับอ๋อมีให้เกาะไว้งี้นี่เอง เออแต่ ช่างแม่งเหอะ เรามาปิดฉากกันเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ย ไม่โอ้โหมันไวนะเนี่ยไวนะเนี่ย เราสู้ชีวิตวิ่งเข้าไปเลยอ่านั่นน่ะ ดูท่าตายดิโคตรถอกเลยฮะ เราก็ได้เดๆแห่งสีเขียวมาอีกแล้ว ชัยชนะเป็นของข้า วู้ฮู้ อืม
จบจบ
อ่า เราก็ อ่า เราได้ท่า ขี้มานะครับผม อ่า นี่ก็ตัวประกัน อ่า เราก็ แค่นั้นแหละ อ่า ครับผม
เหี้ย record time สิบเป๊ะ อย่างเจ๋ง
เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะ ว่ามันกี่นาทีแล้ว